บรรดาเทพเทวดาทั้งหลายหรือพระโพธิสัตว์เขาก็มีปณิธานไว้ว่าเมื่อเขาต้องมาเกิดบนโลกใบนี้เขาจะต้องทำให้ประโยชน์เกิดสูงสุดต่อบรรดาเพื่อนมนุษยชาติทั้งหลายทั้งปวงให้ได้มีความรักให้ได้มีความรู้ให้ได้มีความแข็งแรงให้ได้มีความเจริญให้มีความอุดมสมบูรณ์ให้ได้มีสติได้มีปัญญาให้มีบุญบารมีเพื่อจะได้เข้าถึงการพ้นทุกข์ได้บรรลุธรรมนี่ก็แปลว่า ท่านทั้งหลายทั้งปวงที่มีอุปนิสัยมีพฤติกรรมที่เสียสละแสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างร่วมมือกันเป็น น้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นสิ่งที่หาได้ยากเพราะบรรดามนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้แม้จะให้ผลประโยชน์เท่าไหร่ก็ยังต้องเป็นผู้ขัดแย้งจะต้องทะเลาะเบาะแว้งจะต้องแข่งแย่งชิงดีกันจะต้องคอยตำหนิติเตียนใส่ร้ายว่าร้ายกันนั่นก็เป็นอุปนิสัยของพวกปีศาจพวกมารที่ไม่ชอบให้เห็นใครมีความสุขไม่ยอมที่จะให้อภัยใครมีแต่การจับผิดมีแต่การว่าร้ายมีแต่การทำให้ความเป็นมงคลได้เสื่อมสลายและหายไปบัดนี้เราก็เป็นผู้ที่ได้เปลี่ยนแปลงอุปนิสัยและจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับเราทั้งในปัจจุบันและในอนาคตสิ่งต่างๆเหล่านี้จะมีประโยชน์มากในยามที่เราใกล้ตาย เรื่องราวดีๆที่เป็นสิริมงคลนั้นจะผุดโผล่ขึ้นมาให้เราได้ระลึกว่าเราเคยเสียสละเราเคยทำความสะอาดเราเคย เหนื่อยยากลำบากแต่ไม่เคยท้อกับคือความภูมิใจกับมีความพอใจกุศลทั้งหลายทั้งปวงก็จะถาโถมไหลเข้ามาใส่ในช่วงที่เรานั้นจะสิ้นใจจะกลายเป็นสิริมงคลจะทำให้เกิดเป็นบรรยากาศแห่งความสุขกายสุขใจเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงก็จะพากันที่จะมาทำให้เกิดเป็นความผาสุกเกิดเป็นความสบายอกสบายใจจิตทั้งหลายทั้งปวงที่ใกล้จะดับก็จะเป็นจิต เป็นจิตที่ขาดจากอกุศลเป็นจิตที่เป็นกุศลเป็นบุญก็จะพาให้ไปอยู่ในสวงสวรรค์พาให้ไปอยู่ในสุคติภูมิไม่มีความทุกข์ไม่มีความทุกข์ยากลำบากไม่มีความทรมาน